ใจเอาครับว่าพี่น้องเอาประเทศนอกพู้นแล้ว เห็นฮอดเดนมาร์กเห็นฮอดเกาหลีพู้นแล้ว ไกลพู้น <laughs> อีแม่เรายันบ่ได้กูแล้วกับพูดไปฟังเลยแต่พอดีพอดี อะไรกันแม่ ตายเอาแล้วเนี่ย พี่น้องทางญี่ปุ่นทางเกาหลีก็เห็นนี่เด่น <laughs> พี่น้องมาแต่ฟังสปป.ลาวนะครับ ครับเอาเลยครับแม่ <laughs> นั่งถ่าแล้วพูดน่ะนอนถ่าแล้ว สาดเต็มแล้วครับคุณ เทิงผ้าห่ม เทิงผ้าห่มเทิงหมอนครับ แต่ลามองหันละพอดีแล้วนะ ฮะ พอดีแล้วพอดีเลย อยู่พุ่นมันสิใกล้โพดเห็นบ่นั่นห่านเขาตั้งอยู่นั่น เดี๋ยวเด้อเบิ่งลูกสิเบิ่งให้
มันคือว่าเวทีฮอดรอบพี่
แม่นแม่น
ฮอดรอบนี่ที่เพิ่นว่า
มองไหนกันมองนี้พอดี อยู่ที่เนี่ย
นี่ล่ะเนาะซั่นเนาะ
นี่ละ นี่เนี่ย ฮะ นี่ละมองนี้พอดี คุณอ้ำไฮบอนนะครับเยอรมันก็เห็นเด้อว่าซั่น แม่ <coughs> มาดามเพิ่นบอกว่าเดี๋ยวนี้นางอยู่เยอรมันก็เห็นเด้อว่าซั่น <laughs> เพิ่นอยู่เยอรมัน มาดามอ้ำเพิ่นบอกว่าอยู่เยอรมันก็เห็นเด้อนี่ว่าซั่นสวัสดีครับพี่น้องทางเยอรมันมาดามอ้ำไฮบอนนะครับ แม่นครับ ครับแม่อุไรก็บอกว่ารับชมจากนครปฐมพุ่นน่ะอยู่นครปฐมเพิ่นอ่อนซ่อนศาสตร์ นครปฐม เทิงเยอรมัน มาดามอ้ำแล้วว่าอยู่เยอรมันก็เห็นเด้อว่าซั่น เบิ่งครับมาดามเบิ่งศาสตร์โลดนี่ห้านบ่ทันได้ตั้งอยู่ศาสตร์เต็มเลยแม่มื้อนี้
พระเจ้ามาถาก่อนหมอลำลง
มาถาก่อนหมอลำลงอีกผู้หนึ่งพุ่นน่ะไปปูไว้พุ่นกลางเหล็กพุ่นเลย
พี่น้องฟังซ้ายมาสี่คันรถพุ่นมื้อนี้น่ะ
ครับ มีแต่พี่น้องต่างประเทศนี่นี่ แม่สมหมายพิมพ์วันว่าเพิ่นอยู่ฮ่องกง อยู่ประเทศฮ่องกงเพิ่นก็เห็นเพิ่นพี่น้องมาปูสาด
วันนี้ก็ ไปกันบรรยายกับมันร่วมกันกับน้องฟังพี่น้องฟังซ้าย
พี่น้องฟังไทย
พี่น้องฟังซ้าย
ครับ พี่น้องฟังไทยกับฟัง พี่น้องไทยกับพี่น้องฟังลาวครับพี่น้อง
มาผสมกันมาหักมาแพงกันเด้อ
หนูหมวยสวัสดีครับฮ่องกง